จะเอาอะไรไปสู้พี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับ วันนี้เป็นเก็บคะแนนวันแรกของเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นะครับ
DCI ไหมครับ
เออ NDCI ก่อนดีกว่าพี่ว่า
ผม คู่ชิงชนะเลิศแล้ว
พี่ก็ดีใช่ไหม
ใช่ก็ดีครับ
นะครับ โดยที่ฝั่งขวาครับคือพี่โน้ตอีกแล้วนะครับผม ฝั่งซ้ายครับ คนเดิมครับ รอบนี้ห้ามเล่นผิดแล้วนะ
ครับผม
<laughs> คนเราผิดกันได้นะครับช่วยกันดูช่วยกันแก้ไขนะครับผม เราจะมาดูกันนะครับว่าที่หนึ่งของวันนี้เป็นใครนะครับ
เอากองไหนไปกองไหนเนี่ยครับ
เออเออเรื่องของเองเองเรื่องของเองเหอะ
ครับผม
มึงตับแตกขนาดนี้มึงยังจะอันนั้นอีกเหรอ มา
มาครับ
มีเต่าไหม
เอ่อ มีแต่แบบนี้ครับ
มากกว่าเริ่มก่อนโอ้ยเชิญ
เริ่มนะครับ เปลี่ยนทั้งหมด
สองใบ
สองใบครับ
อืมเดี๋ยวกูก็เริ่มก่อนแน่เออเออ
ใจยังสู้นะพี่
เชิญ
ผมเริ่มมานะครับ
อ่าครับเชิญครับ
จั่วครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ เอ่อ ทิ้ง คนนี้ครับ ไลท์แล้วผ่าน turn ครับ
อะไรวะ
ขอโทษครับ ขอโทษ
บอกฟาวเลย
เอ้ย
ตัวหนึ่งได้สามห้าวเป้งเหรอ
เฮ้ย
ตีแม่งก่อนเลย ตีต่อ
trigger แน่เลยอะเข้ามา
เช็ค ไม่เจอ เจอกินตี
เฮ้ยผ่านเนาะ
ผ่านแล้ว
จั่วครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ เอ่อ ทิ้งผมขอคิดแป๊บนะครับ ทิ้งคนนี้ครับ
ครับครับเชิญ
ไลท์เปิดฟรีดอทให้ดูครับ
อ่า ไม่ดูได้ไหมอ่ะ
ใจเย็นนะพี่ จั่วครับ
ไม่อยากดูอ่ะ
เฮ้ยไม่ดีมั้งฮะ เสร็จแล้วครับ เอ่อ
อ่า
พอลงมาชาร์จหนึ่งครับ
โอ้กูปล่อย
สุดๆเลยครับข้อ
อ่าฮะ
ข้อ
โอ้ยรีบ
รีบอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ครับสิบตี
โอเค
van ครับ
เจอเข้าเลย
เช็คครับ ไม่มีครับ
แล้วเมย์เช็ค ไม่เจอครับ
สิบตี van ครับ
สิบตีแวน
ครับผม
ป้องกันก่อน
สิบแปดตีแวนเมื่อเทคตีแวนชาร์จหนึ่งครับ โอ้
เข้าอ่ะ
ครับโอเคครับเชิญครับ
มือสี่ใบเนาะ
สี่ครับ
โดด
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขยับลงมา
เกินไปพี่เกินไปเกินไป
บทอะไรบทอะไร มึงก่อนเลยสิบ
เอ้ย ไปครับ
ตีข้าง
ไปครับ
เช็คหักเบิกสิบแปดแวน
รับครับฮิวครับฮิวได้ครับคอแวนครับสแตนแอนด์รอครับ
เชิญครับ ยิงไม่ตีเข้าไปก่อนมันก็ยืนเหงาเลยนะ
อย่าเอ่อเหงาแล้วดีแล้วทิ้งเกียร์ไร้กระด้งครับเทคเอามือหนึ่งใบเข้าโซครับเอาใครดี เอา คนนี้เข้าครับเทคบอกว่าเสิร์ฟตัวเองครับ
อืม
เสร็จแล้วคิดสักครู่นะครับ เอ่อ ยังไงก็ต้องโลภครับ ข้อ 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 ข้อครับ หมดมือครับ ตอนนี้มีกีดอนตายแดมหกครับผม ตีครับ รอบแรกหมื่นสามใบครับ
เข้าอ่ะ
เช็คครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เช็ค โอ้โหครับหมดเลย
เสร็จแล้วครับเทคกีดอนครับ โซบาสองครับ โซคีคีครับ
อืม
ลวกเลียสี่ตัวเข้าโซครับ แวนลุกครับ
อืม
เสร็จแล้วเทคคนนี้ครับ เมื่อถูกเอาเข้าโซครับขั้นสองบาสครับ
อืม
บวกห้าพันแวนครับแล้วก็บวกได
อืม อืม
ก็จะเป็นตีทั้งหมดสิบแปดแวนครับสามได
สิบแปดแวนสามได้ ชาร์จคีไปแล้วสอง
ใช่ครับ
อยากปล่อยอ่ะ ปล่อยเลย
เช็คครับอีดอนครับเทียบที่แวนพาวข้างครับเชิร์ครับ
อืม สองแดม
โอที่เจอร้อยล้านข้างครับหมื่นเทียบ
โอ้โห ตายเฉยสามแดมเนาะ
จั่ว ใช่ครับขอโทษครับเอาโอที่เกอร์ออก
ดอจั่วหนึ่ง ดอจั่วสอง แล้วก็ตายครับ โอ้โห
ขอบคุณครับ
จบอย่างรวดเร็วนะครับผมโนพิโนเขาปล่อยนะครับพีจีก็มี
มันต้องปล่อย มันต้องปล่อยเพราะว่าเดี๋ยวตาหน้าจะต้องเล่นต่อ
โอเค เจอยังกินขนมอยู่เลยเนี่ย
เออ
เจอกันคลิปหน้านะครับผม
เจอคีโอเวอร์
ฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับผมครับ
น้องๆที่อยากเล่นการ์ดเกม มาเจอกันได้นะคะที่ร้าน Halouis Home ค่ะ